เรื่องย่อละคร กุหลาบตัดเพชร ตอนจบ รุ่งขึ้นเทวันพร้อมที่จะอาบรังสีเพชรทั้ง3เม็ดพร้อมกันเพื่อความเป็นอมตะ แต่ทันใดที่ถูกพิมพ์ชนเดินเข้ามาบอกว่าหมอถูกขังอยู่ข้างล่าง รอเขาไปคุย มา2 วันแล้ว โรมันไม่พอใจถามว่าแล้วทำไมไม่ให้มันรอไม่ได้หรือไง พิมพ์ชนถามว่าหมายความว่ายังไง รสลินบอกว่าเดี๋ยวก็รู้ รสลินอย่าพูดมากไปเตรียมสิ่งที่เธอต้องทำ เธอก็เหมือนกันพิมพ์ชน เธอไม่มีสิทธิ์จะมาบอกให้ฉันทำอะไรเวลาไหน ตอนนี้ฉันไม่ว่าง ฉันว่างเมื่อไหร่ มันก็จะได้เจอฉันเอง เทวันเดิน พันไป โรมันกับรสลินตามไป พิมพ์ชนได้แต่มองอย่างเซ็งๆ ด้วยความเป็นห่วงนพดลพิมพ์ชนไปซื้ออาหารจะเอาให้เขากิน พวกสมุนไม่ให้เข้า ซ้ำแย่งถุงอาหารไปกินกันมูมมาม พิมพ์ชนฉวยโอกาสวิ่งเข้าไปดูถูกมันลากออกมาด้วย เธอได้แต่ตะโกนถามหมอเป็นยังไงบ้าง หมอ หมอ ฝ่ายเทวันมุ่งอาบรังสีเพชรทั้ง3เม็ดเพื่อความเป็นอมตะ หัวเราะลำพองใจว่าต่อให้มีเงินก็ไม่มีทางได้ครอบครองเพชรทั้ง3เม็ดนี้ ถ้าไม่มีบารมี โรมันบอกว่าอยากเห็นเนตรปฐพีทำให้พ่อเป็นอมตะเหลือเกิน ลำพังเนตรปฐพีทำให้เป็นอมตะไม่ได้หรอก ต้องใช้พลังของน้ำในเพชรละอองทะเลและ พลังแสง อาทิตย์ ของเพลิงสุริยาช่วยประสานรวมกัน พลังแห่งแผ่นดินของเนตรปฐพีทำให้เกิดมิติแห่งสภาวะ ไม่มีการเกิดไม่มีการดับ และนั่นก็ทำให้ฉันเป็นอมตะ เทวันถามว่าใกล้เที่ยงหรือยัง เขาอธิบายอย่างเปี่ยมด้วยความหวังว่า พลังอมตะจะปรากฏเฉพาะเที่ยงวันเท่านั้น เมื่อพระอาทิตย์อยู่เหนือหัว ตั้งฉากกับแผ่นดิน เพชรทั้ง3เม็ดจะส่งพลังซึ่งกันและกัน ดึงดูดกันระเบิดพลังอมตะออกมา โรสลินเป็นคนดูเวลา พอใกล้เที่ยงก็นับถอยหลัง พอนับถึง3เทวัน ก็กำหมัดเกร็งทั้งสองข้าง แหงนหน้ายืน แผ่อกรอรับพลังอมตะที่คาดว่าจะรุนแรง โรมันจ้องเพชรทั้ง3เม็ดเขม็ง รอปาฏิหาริย์จาก ใจจดใจจ่อ แต่พอรสรินนับสองเพชรทั้งสามนิ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย โรมันกับรสลินมองหน้ากัน รสลินบอกเทวันว่านาฬิกากำลังเดินผ่านเวลาเที่ยงตรงแล้วค่ะพ่อ แต่เพชรไม่เกิดปฏิกิริยาอะไรเลย เทวันยืนยันว่าต้องเกิดพลังอมตะ รสลินย้ำว่านี่เหรอเที่ยงตรงไปแล้ว เป็นไปไม่ได้ไง นอกเสียจากไอ้เพชรนี่มันไม่ใช่เพชรเนตรปฐพี เทวันคิด แล้วยิ่งแค้นเมื่อนึกได้ว่าไอ้มังกี้แน่ๆก็ต้องเป็นมันแน่ มึงหลอกกู มึงแอบสลับเพชรเนตรปฐพีไป กูจะตามล่ามึง เอาเพชรของกูมา กูจะฆ่าพวกมึงให้หมด และวรุษก็ได้รับงานจากเทวัน งานนี้ จ่ายสด จ่ายไม่อั้น วรุษตอบรับว่าถ้าท่านจ่ายสดผมก็จัดสดให้ ถึงใจเลย วรุษให้จ่าฉิวนำกำลังไปค้นทุกที่ทั้งบ้านดนัยเทพบ้านกนิกา เจอใครจับให้หมด เก็บหลักฐาน ตั้งข้อหาหนัก ยัดมันทั้งแก๊งเข้าคุกให้ได้ หมวดเอแอบอยู่หลังเสาได้ยินที่วรุษสั่งจ่าฉิวทั้งหมด หมวดรีบโทรบอกเอกราช สวนุชบอกว่าสงสัยงานนี้มันจะล้างบาง เอกราชเป็นห่วงกังวลแต่ก็หวังว่าทุกคนจะปลอดภัย ดาราวรรณกับดนัยเทพรู้ตัวว่าถูกตำรวจ บุกค้น ดนัยเทพกลัวว่าพวกเราสี่คนถูกจับหมดก็จบกันทันที พวกเราไม่ ถูกจับทั้งสี่คนค่ะ สองคนต้องรอด ดาราวรรณกับดนัยเทพยอมให้ตัวเองถูกจับ เพื่อให้กนิกากับดนุภพหนีไปได้ ทั้งสองถูกจับใส่กุญแจมือ เอาตัวไป ระหว่างที่ดนุภพกับกนิกาหนีออกมานั้นเอกราชขับรถ มารับ ไป วรุษเห็นก็ เมื่อรถแล่นไปไกลแล้ว แต่ ตะโกนโหวกเหวกอย่างหัวเสีย มันหนีไปแล้ว มันหนีไปแล้ว หมวดเอไปดักถ่ายคลิปขณะวรุษกับจ่าฉิวคุมตัวดาราวรรณกับดนัยเทพไปที่ตึกด้านหลัง เขาตกใจพึมพำ แย่แล้ว มัน พาพวกเขา เข้าตึกมืดแบบนี้ มีสิทธิ์ศพหายสาบสูญ เมื่อการอาบ รังสีเพชรให้เป็นอมตะล้มเหลว เทวันให้โรมันฉีดยากล่อมประสาทให้นพดล แล้วให้พิมพ์ชนเป็นคนถามล้วงความลับในใจ เชื่อว่ายาสารภาพจะฉีดเข้าไปจะทำให้นพดลพูดความจริงออกมา พอพิมพ์ชนถามความสัมพันธ์กับนาดานพดลนิ่งคิดบอกว่านาดา เป็นชื่อปลอมแต่จริงคือนาเล็กน้าแท้ๆของตนพิมพ์ชมช็อกเมื่อรู้ว่านพดลคือพี่ชายแท้ๆของกนิกาแต่ตัวเองเข้าใจผิดมาตลอดเทวันถามนพดล จนรู้ความจริงว่าพ่อนพดลชื่อใหญ่แม่ชื่อแหม่มมีอาชีพเจียไนเพชรน้องสาวชื่อบุตร พ่อแม่ถูกโจรฆ่าตายเพราะไม่ยอม แปลงโฉมเพชรเพลิงสุริยาให้เทวันถาม ว่าแล้วทำไมพวกเขา จึงต้องปลอมชื่อ ปิดบังเพื่ออะไรเพื่อความปลอดภัยและสืบหาตามไล่ไอ้ฆาตกรที่ฆ่าพ่อกับแม่การแก้แค้นเทวันถามอีกว่าและรู้หรือว่าฆาตกรคือใครนพดลหันควับ จ้องหน้าเทวันก่อนระเบิดเสียงออกมาแกไอ้ฆาตกรแกฆ่าพ่อแม่ฉันแกต้องชดใช้กรรมที่ทำกับครอบครัวฉันแต่เทวันต่อยเสียก่อน จนแทบสลบพิมพ์ชมตกใจสุดขีดวิ่งออกจากห้องไปยิกานางแมวตาเพชรเสียแรงที่ผมรักคุณคลั่งไคล้คุณแทบบ้าแต่คุณ กลับหลอกผม จ้องจะล้างแค้นผมมาตลอดโรสลินดีใจที่เทวันตาสว่างแล้ว ยุอีกว่าลำพังกนิกาไม่เท่าไหร่แต่มันร่วมมือกับกุหลาบขาววางแผนหลอกพ่อด้วย พ่อมันโง่เองโง่เพราะรักเพราะหลง นางตัวแสบจับได้ต้องแล่เนื้อเอาเกลือทาจะไม่ ให้ตายง่ายๆอย่าง พ่อแม่มันเทวันแขนแทบคลั่ง แล้วเทวันก็สั่งให้โรมันจัดฉากซ้อม โหด ดนุภพ ทำสงครามจิตวิทยากับกนิกาเท่านั้นไม่พอยัง ให้วรุษจัดฉาก ทำทารุณดาราวันกับนายเทพถ่ายคลิปส่งให้กนิกาดูกนิกาทนดูไม่ได้ดนุภพเตือนให้ตั้งสติให้ดี ตนมั่นใจว่าเทวันจะไม่ได้ทำอะไรทั้งสามคนแน่เพราะมันต้องเก็บชีวิตพวกเขาไว้ต่อรองกับเรากนิกาตั้งสติแล้วโทรไปหาเทวันถามว่าต้องจ่ายเท่าไหร่เพื่อแลกกับชีวิตทั้งสามคน ตนพร้อมจ่าย งั้นก็ต้องจ่ายด้วยเพชรเนตรปฐพี นี่เอง กรรณิกาจึงรู้ว่าเทวัญได้เพชรปลอมไปส่วนเพชรเนตรปฐพีของจริงอยู่ที่มังกี้ กรรณิกาสะใจจนขำเทวัญยื่นคำขาดว่าจะให้เวลา 48 ชั่วโมง ถ้าไม่เอาเพชรเนตรปฐพีมาแลกชีวิตพี่ชายกับ น้าสาว และอาของกุหลาบขาวแล้วก็จะไม่มีใครเห็น ชิ้นส่วนเลย กรรณิกาตกใจร้องเดี๋ยวตกลงกันก่อนไม่มีคำว่าเดี๋ยวนาฬิกาของฉันเริ่มนับถอยหลังแล้วเมื่อตกอยู่ในภาวะคับขันดนุภพเสนอว่าต้องรีบชวนมังกี้มาจับเข่าคุยกันแล้ว อนุภาพที่นั่งเรือยอชต์จิบไวน์ชมเพชรเนตรปฐพีอยู่กลางทะเลจนอิ่มเอิบได้รับโทรศัพท์จากดนุภพที่ทำเป็นโง่ถามว่าเขาลืมเนตรปฐพีไว้ที่เทวัญไม่คิดจะไปเอาคืนเหรอ ดนุภาพ ผสมโรงชวนกุหลาบขาวควงแมวตาเพชรไปทวงคืนหน้าที่ตนคือเตรียมเงินรางวัลรอเวลาเดียวกันหมวดเอกก็เคาะ หาตำแหน่ง GPS รู้ว่าดนุภาพอยู่ที่ทะเลกรรณิกาบอกว่า ทุกคน ว่าตนมีแผนให้ไปคุยกันในรถแล้วพากันออกไปขณะเทวัญนั่งครุ่นคิดทบทวนความสัมพันธ์ กับกรรณิกาด้วยความแค้นอยู่นั้นพิมชนก็อ้อนวอนขออยู่รับใช้เขา เอาชามะนาวมาเสิร์ฟเทวัญจับมือไว้ จะถามอะไร อิสริยามาเห็นตรงเข้ากระชากพิมชนออกมา แล้วตัวเองก็ยั่วเทวัญจนเขาเคลิ้มอิสริยายั่วเทวัญจนสำเร็จแต่หลังจากนั้นเทวัญก็ผมร่วงเป็นกระจุก เขา ขว้างทิ้ง อย่างเสียขวัญปลอบใจตัวเองว่าอีกไม่กี่วันฉันจะอายุครบ120แล้ว ไม่มีอะไรช่วยฉันได้อีกแล้วเหรอนอกจากเนตรปฐพีทุกคนทำตามแผนของกรรณิกาเธอกับสาวนุชปลอม ตัวเป็นสาวเกาหลีไปยั่วดนุภาพที่เพิ่งกลับจากทะเลดนุภาพหลงกล ชวนสองสาวขึ้นเรือยอชต์ไปล่องทะเลกันระหว่างนั้นกรรณิกากับสาวนุชพยายามนัวเนีย ควานหาเพชรในตัวเขาดนุภาพเอะใจมองเต็มตาจำกรรณิกาได้อุทานแมวตาเพชรกรรณิกาถามว่าเพชรเนตรปฐพีอยู่ที่ไหน ดนุภาพทำหน้าตายบอกว่าอยู่ที่เทวัญกรรณิกาบอกว่า นั่นเป็นเพชรปลอมเวลานี้เทวัญรู้แล้วและจับ น้าดา ดนัยเทพ และนพดลเป็นตัวประกัน ให้เอาเพชรเนตรพีไปแลกชีวิตทั้งสามภายใน 48 ชั่วโมง ดนุภาพเหวี่ยงสวนุชที่เข้าประชิดตัววิ่งหนี แต่ก็เจอดนุภพมาดักหน้า ให้ส่งเพชรเนตรพีมา เป็นตายยังไงดนุภาพก็ไม่ให้ ถูกเอกราชโผมาล็อกคอไว้ทันใดนั้นมีเชือกเส้นหนึ่งเหวี่ยงมารัดขาดนุภาพไว้ ลากไปที่ดาดฟ้าเรือแล้วโยนลงน้ำ โดยดนุภพดึงปลายเชือกไว้ เพราะถูกมัดเท้าไว้ ดนุภาพใช้มือตะกุยไม่ให้จม เมื่อเห็นท่าไม่รอดก็เอาเพชรเนตรพีโยนขึ้นกลางอากาศ ดนุภพกระโดดไปรับไว้ได้อย่างสวยงาม เมื่อได้เพชรล้ำค่าแต่ไม่มีค่าเท่าชีวิตนาดา ดนัยเทพและนพดล ดนุภพกับกนิกาตัดสินใจเอาเพชรไปแลกกับชีวิตทั้งสามคนแล้วค่อยไปปล้นเพชรคืนภายหลัง วรุษได้รับคำสั่งให้เอาดาราวรรณและดนัยเทพออกมา ทั้งสองถูกคลุมหัวด้วยถุงดำ หมวดเอซุ่มอยู่รีบถ่ายคลิปไว้ ส่วนนพดลก็ถูกนำตัวมาเช่นกัน กนิกาโทรศัพท์ขอแลกตัวประกัน เทวันให้เอาเพชรยื่นหมูยื่นแมวกัน เทวันจะรับเพชรเอง ส่วนตัวประกันทั้งสามถูกมัดแช่อยู่ในน้ำ อยู่ระหว่างออกไป มีพิมพ์ชนเป็นคนคุมตัวประกันทั้งสาม กนิกาให้ดนุภพกับดนุภาพไปรับตัว ระหว่างไปรับตัวประกัน เทวันส่งโรมันไปติดตามดนุภพกับดนุภาพ กนิกาเผชิญหน้ากับเทวันอย่างศัตรู ติดต่อประสานงานกับดนุภพที่จะไปรับตัวประกันเมื่อพร้อมแล้วจึงยื่นเพชรเนตรพีให้เทวัน เทวันก็สั่งปล่อยตัวประกันเช่นกัน แต่พอตัวประกันทั้งสองที่มีถุงดำคลุมหัวถอดถุงดำออกมากลายเป็นโรมันกับโรสลิน อนุภาพตะโกนบอกดนุภพว่าถูกหลอกแล้ว แต่ดนุภพก็ถูกโรมันกับโรสลินเอาปืนจ่อหัวแล้วและเทวันก็เอาเหล็กแหลมจ่อคอกนิกาแล้วเช่นกัน กนิกาไม่ยอมแพ้งึดสู้ ถูกเทวันจับมัดเอาปืนจ่อเหวี่ยงเธอ หน้าคว่ำกับทรายแล้วกระทืบซ้ำ เสาวนุชเอาปืนจ่อเทวัญจากข้างหลัง ถูกเขาจับไว้ ได้ เอาเหล็กแหลมทิ่ม ท้ายทอย กนิกากลัวเสาวนุชได้รับอันตรายยอมเอาตัวเข้าแลกเลยถูกจับแต่เสาวนุชก็ยังถูกล็อกคอไว้ ดนุภพในสภาพ บอบช้ำก็วิ่งจากน้ำ จะไปหาอนุภาพ ถูกพิมพ์ชนสั่งให้หยุดแล้ววิ่งเข้าไปกอดเพราะรู้ ว่าแถวนั้นฝังระเบิดไว้ถูกนพดลผลักออกด่าว่าเธอเป็นพวกฆาตกร พริบตานั้นระเบิดก็ ตูม สามลูกซ้อน ดีที่ไม่มีใครโดน ทันใดนั้น ที่ล่อนสังเกตการอยู่ก็กลายเป็นอาวุธสังหาร ยิงกราดลงมาใส่พวกดนุภพแต่ถูกเอกราช ขี่เจ็ตสกีก็ยิงสู้กัน นพดลพยายาม ควาน หวาดล้อมให้พิมพ์ชนกลับตัวกลับใจเสีย เธอถามว่าถ้ากลับใจแล้วจะได้อะไร ตนต้องการอยู่อย่างภาคภูมิใจในตัวเอง ให้ทุกคนยอมรับ การ อยู่รับใช้คนชั่วไม่มีใครยอมรับ คุณหรอกพิมพ์ชน วางปืนเสีย แล้วไปกับผม เสียงมือถือพิมพ์ชนดังขึ้น เธอรับสายแต่ก็ยังเล็งปืนใส่นพดล สั่งอย่าเข้ามา เป็นสายจากเทวันให้เธอบอกพวกนพดลหยุดเสีย เพราะกนิกากับเสาวนุช อยู่ในมือตนแล้ว นพดลตะโกนให้ดนุภพกับเอกราชหยุดเพราะ มันขู่จะฆ่าน้องบุตรกับเสาวนุช ทันใดนั้นรสลินโผล่จากน้ำยิง กระหน่ำใส่พวกดนุภพสั่งอย่าง ขยับ อนุภาพจะวิ่งหนี ถูกยิงใส่เลยยอมแพ้ ที่แท้ดาราวรรณกับดนัยเทพกำลังต่อสู้กับวรุษอยู่ในป่า รกร้าง ดาราวรรณพลาดถูกจับ ดนัยเทพตะโกนอย่าทำร้ายผู้หญิง ให้ปล่อยเธอ ถ้าทำอะไรให้ทำตนคนเดียว วรุษ จับทั้งสองจ่อปืนที่หัวบอกว่าจะ ส่งไปอยู่ในนรกด้วยกัน หยุดนะ ผู้กองวรุษ จ่าฉิววางปืนเดี๋ยวนี้เสียง ผู้การตะโกนขึ้นแล้ว ถือปืนเดินเข้ามาพร้อมหมวดเอประกาศให้ทุกคน วางปืน พวกเขาถูกจับแล้วผมมีคลิปและหลักฐานทุกอย่างที่จะเอาผิดกับพวกคุณ ข้อหาพยายามฆ่าผู้บริสุทธิ์ กักขังหน่วงเหนี่ยว ซ่องโจร ใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ และรับสินบนบอกให้วางอาวุธ พวกวรุษจำต้องวางอาวุธ ดาราวรรณกับนายเทพโผกอดกันที่รอดตายอย่างหวุดหวิด ขอบใจหมวดเอที่เอาคลิปไปรายงานผู้การทันเวลา ไม่ได้หมด พวกตนคง ลงไปอยู่ในหลุมแล้ว ดาราวรรณถามด้วยความเป็นห่วงว่าหมวดรู้ไหมตอนนี้ชะตากรรมของกนิกากับดนุภพเป็นยังไงอยู่ที่ไหน มุมหนึ่ง ที่ชายหาด พวกกนิกาถูกจับ มัดคุกเข่าที่ชายหาด เทวัญก้าวเข้ามายืนหน้าแทนที่วางเพชรเพลิงสุริยาและละอองทะเล ส่วนเพชรเนตรพีอยู่ในมือของเขา ทุกคนตะลึงมองเทวัญ ที่ยืนอยู่ตรงหน้า เป็นชายแก่หน้าเหี่ยวหลังค่อม พิมพ์ชนเห็น กับตาตัวเองเป็นครั้งแรกว่าเทวัญคือชายแก่ที่อาภัพรักจริงๆ เทวัญดูนาฬิกาแล้ว แหงนมองพระจันทร์ใกล้แล้วเที่ยงคืนแล้ว ฉันจะนับถอยหลัง สู่ความเป็นอมตะ แต่เปลี่ยนใจให้กุหลาบขาวนับ เริ่มที่5เลย โรมันเอาปืนจ่อหัว ให้ นับจาก5กนิกาเอกราชสวนุชและอนุภาพนับถอยหลัง รับกันจนถึง1เทวันก็ชูเพชรเนตรพีขึ้นสู่แสงจันทร์ทันทีประกาศก้อง พลังอมตะ มาอยู่กับข้า พันก็ร้องอย่างเจ็บปวด ตัวสั่น เท่าราวกับ องค์ลงขณะนั้นเองพิมพ์ชนรีบเข้าไปช่วยแก้มัด ให้ทีละคนจนหมด พอดีมวลแสงดับลงเทวัญ กลายเป็นหนุ่มขึ้นอีกครั้ง หันมองเห็นทุกคนเป็นอิสระแล้ว สมุนสองคนลงไปนอนกองกับพื้น รสลิน หันด่าพิมพ์ชนอีทรยศ ถูกเอกราชยิงที่หน้าอกล้มสิ้นใจทันที โรมันเห็นปืนดังขึ้นจะยิงเอกราชถูกดนุภพยิงล้มทั้งยืนไปอีกคน เทวัญคำรามเดินเข้าหาดนุภพ กรรณิกาแย่งปืนดนุภพทันที ฉันเอง ฉันขอล้างแค้นให้พ่อกับแม่ กรรณิกายิงไปหลายนัด ถูกเทวัญทุกนัด ทุกคนตะลึงที่เทวัญถูกยิง แต่แล้วก็ตะลึงยิ่งขึ้นเมื่อเห็นกระสุนในร่าง เทวัญค่อยๆหลุดออกจากร่างเขาจนหมด เทวัญระเบิดหัวเราะอย่างผู้มีชัย เทวัญก้าวเข้าหากรรณิกา บีบคอเธอ จนหายใจไม่ออก แต่ขนาดกรรณิกากำลังจะขาดใจ เทวัญก็ชะงัก เมื่อเนื้อตัวของตัวเองค่อยๆหดลง ร่างค่อยๆเล็กลงจากหนุ่มใหญ่กลายเป็นวัยรุ่น กลายเป็นเด็ก แล้วก็กลายเป็นทารก ทุกคนช็อกมองทารกที่นอนร้องไห้อยู่บนพื้นทราย แล้วจู่ๆร่างทารกก็หายวับไป อานุภาพเอ่ยอย่างผู้รู้ว่า เรารู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ อานุภาพของเพชรในตำนานทั้งสาม แต่ไม่รู้อยู่อย่างเดียวคือความลับของมัน ชายเพชรเนตรพีที่ เม็ดนี้ทำให้เป็นอมตะได้ก็จริง แต่ร่างกายจะลด วัยลง ลงเรื่อยๆจนหายวับไป เอกราชถามว่า แล้วที่นี่ จะทำยังไงกับเพชรทั้งสามเม็ด กรรณิกาบอกให้คืนตำรวจประกาศหาเจ้าของที่แท้จริง คืนทายาทผู้มีสิทธิ์ อานุภาพร้องเฮ้ย กรรณิกาถามว่า เพชรเลอค่ามันไม่ ได้มีคุณค่าเสมอไป ถ้าหากผู้ครอบครองไม่ได้ตีราคามัน ให้เป็นแค่เครื่องประดับ แต่ใช้มันหาผลประโยชน์ ด้วยกิเลสไม่รู้จบ เมื่อเทวัญ สูญหายไปแล้ว อิสริยาจึงครอบครองบ้านเทวัญอย่างถูกต้องในฐานะภรรยาที่มีลูกในท้อง เธอแถลงข่าวปกป้องเทวัญว่าเป็นคนดีมีบุญบารมีและกล่าวโทษพวกกรรณิกาคือโจรปล้นเพชร ทำไมตำรวจไม่ไปจับมาลงโทษ ที่สนามหญ้า บ้านตากอากาศ พวกกรรณิกาไปฉลองกัน ที่ทุกอย่างจบลงด้วยดี เมื่อภารกิจเสร็จสิ้นทุกคู่ ที่ต่อสู้ด้วยกันมาและมี ใจต่อกันก็ลงเอยกันอย่างชื่นมื่น ต่างขอแต่งงานกันด้วยลีลาเฉพาะตัวของแต่ละคน อิสยาอุ้มท้องมีความสุขกับสมบัติรอบตัว เธอนอนฝันไปว่าเทวันมาหา เธอสัญญากับเขาว่าจะดูแลบ้านหลังนี้ให้ดี และจะครอบครองทุกอย่างร่วมกัน เทวันฝากเธอดูแลลูกของเราให้ดี เลี้ยงเขาให้แข็งแกร่ง ตนสัญญาว่าเขาจะเป็นเด็กที่เป็นอมตะไม่เจ็บ ไม่แก่ ไม่ตาย เขาจะได้ครองโลก อิสยาสะดุ้งตื่น รู้ว่าฝันไป เด็กในท้องดิ้น เธอเอามือคลำท้องบอกว่าลูกของเราต้องไม่ใช่คนธรรมดาจริงๆ ฉันจะเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดค่ะ ตรงกันข้ามนพดล หรือปาการและพิมพ์ชน ไปไหว้พ่อแม่และเอาชาติพ่อของพิมพ์ชน ที่สุสานบอก กล่าวว่าฝันร้ายทั้งหมดจบลงแล้ว ต่อไปนี้ พวกเราจะได้มีชีวิตอย่างคนธรรมดาที่มีความสุข สงบสันติเสียที ดาราวรรณกับดนัยเทพ กนิกากับดนุภพ และเอกราชกับเสาวนุช ต่างจับคู่กันอย่างมีความสุข มีแต่มังกี้ อนุภาพที่ยังหมกมุ่น มุ่งมั่นกับการตามหาเพชรที่หายของเหล่าไฮโซ ฝันร้ายกับตัวเลขค่าเหนื่อยของนักล่าที่จะนำมันกลับมา 10 ล้าน